กราบสวัสดีทุกท่านค่ะ ดิฉันปัณณัฐ ตั้งฤทัยวานิช รหัสพระอริยะ 66-07-515 ค่ะ ในโอกาสนี้ดิฉันขอแชร์เรื่องราวการได้เข้ามาฝึกปฏิบัติของตัวดิฉันเอง ดิฉันเป็นแค่มนุษย์เงินเดือนที่ทำงานตั้งแต่เช้าจรดเย็น และในช่วงเย็นจรดดึก ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการหารายได้เพิ่มเพื่อมาเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัวค่ะ ตอนนั้นดิฉันจำได้ว่าประมาณปลายเดือนพฤษภาคมในวันนั้น ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่ฉันรู้จักในที่ทำงานเดินเข้ามาคุยกับดิฉัน แล้วถามดิฉันว่าสนใจจะปฏิบัติธรรมไหม ปฏิบัติแล้วจะไม่ตกนรกนะ แค่ได้ยินคำว่าปฏิบัติธรรมดิฉันก็รู้สึกสนใจแล้วค่ะ เป็นสิ่งที่ดิฉันอยากทำแต่ไม่มีโอกาสได้ทำสักทีค่ะ แต่ในใจก็ยังคงมีคำถามก็เลยถามท่านไปว่าหนูไม่ค่อยมีเวลาจะปฏิบัติได้ไหมคะ ท่านก็ยิ้มได้สิ คนทำงานเวลาน้อยก็ปฏิบัติได้ มีกลุ่มไลน์ให้ฝึกปฏิบัติ ดิฉันก็เลยตอบท่านไปว่าหนูสนใจค่ะ แล้วหนูต้องทำอย่างไรบ้างคะ แล้วท่านก็เมตตา ส่งคลิปวิดีโอ stream สดของท่านดร.โรจน์มาให้ดิฉัน add ลิงก์ไลน์ไป ให้แจ้งว่าสนใจฝึกปฏิบัติ ดิฉันได้เข้ามาในห้องฝึกในวันที่ 31 พฤษภาคมค่ะ ครูฝึกของดิฉันคือครูธนพรธรรมานุสรณ์ ครูท่านมีความเมตตาและใจดีมากค่ะ ด้วยใจที่ประสงค์อยากจะปฏิบัติธรรม ทำให้ดิฉันเข้ากลุ่มมาโดยที่ไม่ทราบมาก่อนเลยว่าเขาฝึกกันอย่างไร ใครเป็นผู้ฝึกค่ะ ดิฉันจำได้ว่าวันแรกที่เข้ามาในห้องฝึก ครูผู้ฝึกส่งข้อมูลและรายละเอียดขั้นตอนการฝึก และกฎระเบียบของห้องต่างๆให้อ่านค่ะ ตอนนั้นแอบคิดในใจว่าจะมีเวลาอ่านไหมเนาะ ตอนแนะนำตัวดิฉันได้แจ้งครูไปว่าหนูขอฝึกปฏิบัติแบบค่อยเป็นค่อยไปได้ไหมคะ ครูฝึกตอบกลับมาด้วยข้อความ ว่าข้อความนั้นเป็นล้วนแล้วแต่เป็นข้อความที่เตือนสติดิฉัน ข้อความหลักๆที่ดิฉันจำได้ก็คือ กาลเวลานั้นไม่เคยคอยใคร การที่เราได้มาเจอกันนั้นก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เราเคยเป็นพ่อแม่พี่น้องลูกหลานกันมาก่อน การที่เราได้เข้ามาฝึกปฏิบัตินั้นก็เช่นกัน เพราะบุญเราเต็มเราเลยได้มาเจอกันค่ะ เส้นทางการฝึกปฏิบัติของดิฉันนั้นไม่ค่อยจะราบรื่นสักเท่าไหร่ ครูฝึกให้เริ่มจากการเลือกภาพพระที่ถูกจริตจำนวนหนึ่งรูป ให้ฝึกจับภาพพระขอพระเมตตาขอพระบารมีจากองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือองค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร ให้รักษาศีลห้า ให้รักษากรรมบท10 ถ้าช่วงไหนไม่สะดวกจับภาพพระ ให้ใช้คำภาวนาแทนค่ะ ดิฉันใช้คำภาวนาว่านามะพะทะบ้าง พุทโธบ้างค่ะ ในการฝึกปฏิบัติ 1-2 วันแรก จิตสงบดีค่ะ จับภาพพระได้ ส่งการบ้านครูฝึกทุกวันค่ะ ครูฝึกให้จำอารมณ์ที่รู้สึกสงบไว้ แล้วให้ฝึกแบบนั้น แต่ปัญหาของดิฉันคือในวันที่3เป็นต้นไปจิตเริ่มไม่สงบ เวลาในการฝึกปฏิบัติจับภาพพระก็น้อยลง บางวันก็จับภาพพระได้ชัดเจนแจ่มใส บางวันก็จับภาพผาได้เลือนลาง เป็นแบบนี้อยู่หลายครั้งมากค่ะ ครูท่านก็เมตตาให้คำปรึกษาตลอด ให้กำลังใจตลอดค่ะ ครูให้เพิ่มความถี่ในการฝึกปฏิบัติให้มากขึ้น ให้แผ่เมตตาบ่อยขึ้น ให้ขอพระเมตตาจากองค์หลวงพ่อท่าน ช่วงปฏิบัติ ถ้าเห็นภาพหลวงพ่อท่านแจ่มใส ให้น้อมจิตเข้าไปกราบหลวงพ่อท่านค่ะ ช่วงเวลาฝึกปฏิบัติเจอปัญหามากระทบใจตลอดค่ะ เพื่อนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานบุคคลในครอบครัว ช่วงนั้น ที่บ้านมีมดกับแมลงเยอะมากค่ะ ทำให้ดิฉันเกิดความกังวลพอสมควร ครูฝึกท่านก็เมตตาให้กำลังใจดิฉัน ท่านว่าถ้าเราไม่เจตนาก็ไม่เป็นไรค่ะ ให้สวดขอขมาพระรัตนตรัยบ่อยๆ เวลาประมาณช่วงปลายเดือนมิถุนาฝนตกหลายวันติดกัน น้ำท่วมบริเวณรอบๆบ้านของดิฉัน ก็ทำให้ดิฉันรู้สึกกังวลใจเช่นเดียวกันค่ะ ในหนึ่งวันดิฉันมีเวลาการฝึกจับภาพพระน้อยมาก ทำให้ดิฉันมีความกังวลใจ ครูฝึกได้เมตตาแนะนำให้ดิฉันฝึกจับจิตอยู่กลางอกตลอดเวลา ให้ดูลมหายใจภาวนาช้าๆเบาๆ ไม่เคร่งเครียด รักษากรรมบท10ให้สมบูรณ์ ให้ยึดมั่นในพระรัตนตรัย ให้นึกถึงความตาย ให้นำภาพพระขึ้นมาดูบ่อยๆ ให้นึกถึงภาพพระบ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ ช่วงระหว่างการฝึกปฏิบัติ มีสวดมนต์บ้าง นั่งสมาธิบ้าง ฟังคลิปวิดีโอหลวงพ่อท่านบ้างในบางวันค่ะ ดิฉันหวังว่า คลิปเสียงนี้อาจจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ฟังไม่มากก็น้อย ขอบพระคุณค่ะ